หนุ่มบอยปกรณ์ทำเป็นแซวเฟย์ค่ะ แต่งตัวสวยเที่ยวคลายร้อนค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในโหมดคลั่งรักกันมากเลยนะคะสำหรับคู่ของหนุ่มบอยปกรณ์ที่กำลังคบหาดูใจกันกับเฟย์พรปวีค่ะ แน่นอนว่าเวลาต่อมาคอมเมนต์ความหวานเนี่ยเสิร์ฟให้แฟนคลับฟินกันอย่างมากมาย ล่าสุดเฟย์หยิบชุดว่ายน้ำวันพีซสีชมพูสดใสมาใส่พร้อมโพสต์ภาพดังกล่าวลงอินสตาแกรมส่วนตัวบอกเลยว่าทำเอาหนุ่มๆเพื่อนในวงการเข้ามากดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งข้อความนั้นก็บอกว่าหนีไปเที่ยวเมืองหนาวนานไปแล้ว เวลาต่อมาทางด้านแฟนหนุ่มก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ากลับเมืองหนาวดีแล้วครับ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ